แล้ว
อย่างในข่าวที่บอกว่าโอ้โห
อืม
แม่ตามไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งอย่างเงี้ยค่ะคำถามย้อนกลับมาเอาแค่พี่นิดก่อน
อ่า อ่า
แม่หวันเคยมากองไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
อ่า
ใครเคยเห็นแม่หวันไปไหนมาไหนกับหวันบ้าง
เออผมไม่เคย
ไม่มี คนคุยหวันทุกคนตั้งแต่หวันโสดมาถามคำเดียวว่าทำไมยังไม่เห็นเคยเห็นแม่หวานไป
เออ ตามเลยเออ
หวานว่าบางเรื่องอ่ะคือหวานไม่สามารถแก้ได้
อ่า
แต่หวานสามารถย้อนถามได้ว่าเคยเห็นหรือเปล่า
อ่า
เราทำงานกันมาเป็นปี
อืม
ไม่มีคนคุยกับหวานถามไม่เคยยกเว้น
อืม
มีบางคนมารับที่บ้านแล้วก็
อืม
เจอกันผ่านหน้าต่างแบบแม่โผล่มาดูพอดีอ้าวสวัสดีแค่นั้นจบ
อืม อืม อืม
คนคุยปัจจุบันก็ยังไม่เคยเจอ
อืม
ผ่านมาแล้วตั้งนานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์
อะไร
อะไรหวานเองก็งงว่าแบบ
เข้าใจ